สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวนะคะ สินค้านะคะ power bank นะคะ Eloop รุ่น E29 นะคะละค่ะ กล่องมาแบบนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะ ตอนนี้เราแกะ กล่องแล้วนะคะ มาดูนะคะว่าข้างในได้อะไรมาบ้าง ว้าวนะคะเขาก็จะห่อนะคะห่อพลาสติกนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ห่อพลาสติกมาแบบนี้เลยนะคะนี่เป็น power bank นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะถุงออก ตรงนี้นะคะเขาจะมีป้ายนะคะ นี่มีป้ายบอกนะคะว่า บริษัทนะคะแล้วก็ได้มีสัญลักษณ์นะคะรับประกันของแท้ 100% นะคะมอก.นะคะ อันนี้นะคะเพื่อนดูนะคะตรงนี้นะคะเขาจะมีใบนะคะ สแกน QR นะคะรับประกัน1ปีนะคะกรุณาเก็บกล่องเพื่อรักษาสิทธิ์การรับประกันสินค้าไว้ด้วยนะคะ เพื่อนดูนะคะอันนี้ก็จะเป็นpower bank นะคะหรือว่าแบตสำรองนะคะ ของ Eloop นะคะตรงนี้นะคะ Eloop เทคโนโลยีนะคะ ดูในภาพนะคะรุ่นนี้นะคะจะมีทั้งสีดำแล้วก็สีเทานะคะ ตรงนี้จะมีสัญลักษณ์ นะคะหมายถึงรับประกันของแท้อยู่ตรงนี้นะคะ หน้ากล่องนะคะก็จะเขียนรุ่นว่า E29 นะคะ My Power Bank นะคะ 30,000 นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น Two Way Quick กับ Change นะคะ USB PD 3.0 ค่ะ ให้ดูนะคะบริเวณด้านกล่องอันนี้เรา ได้สีดำมานะคะ Color Black นะคะ ข้างหลังก็จะมีอธิบายนะคะ มาตรฐานไว้นะคะด้านข้างเอาละค่ะเดี๋ยวเรานะคะไปเปิดกล่องพร้อมกันเลย นะคะเปิดกล่องออกมานะคะกล่องก็จะเป็นแบบฝาปิดแข็งแรงแน่นหนานะคะ เปิดออกมาแล้วค่ะเขาจะใส่กล่องมาแบบนี้นะคะ ขออนุญาตแกะออก เดี๋ยวมาดูนะคะว่าในกล่องมีอะไรบ้างอันนี้คือตัว power bank เขาก็จะมี แถมอะไรมาด้วย อันนี้เป็นถุงใส่ power bank นะคะ มีอีกนะคะ นี่อันนี้เป็น สายชาร์จพอร์ตนะคะ นี่ก็จะเป็น นี่คือแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะคะ คู่มือ ให้เราศึกษาได้นะคะเป็นภาษาไทยนะคะตรงนี้ นะคะ ตัวคู่มือนะคะ อันนี้ก็จะมี แถมสายชาร์จมาด้วยนะคะสายชาร์จตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นถุงนะคะ ถุงใส่ port นะคะใส่ power bank นะคะเขาจะสกรีนOrsense Eloop มาด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะสวยงาม ได้ใส่ถุง ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะตัวสินค้านะคะว่า หน้าตาเป็นอย่างไรนะคะด้านหน้านะคะด้านหน้าข้างบนตรงนี้นะคะอันนี้เป็นสีดำนะคะ อันนี้ข้างบนนะคะตัวข้างบนนี้ก็จะเขียนรุ่นว่า E29 นะคะเป็นรุ่นนี้เลยนะคะน้ำหนักนะคะน้ำหนักอยู่ที่450 กรัมนะคะก็ถือว่าพกพาได้สะดวกนะคะเหมาะสำหรับทริปไกลๆเลยนะคะตรงนี้เขาก็จะเขียนว่า 30,000 แอมป์นะคะ by Eloop นะคะ เดี๋ยวหมุนให้ดูนะคะ ด้านข้าง ก็สวยนะคะ body สวยมากเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะด้านนี้นะคะ ด้านนี้เขาก็จะบอกยี่ห้อไว้นะคะ เขาจะบอก MP3 MP4 Game Player นะคะ ใช้ได้สำหรับ Mobile Phone iPhone iPad นะคะ ต่อไปตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะเขาก็ สามารถนะคะที่จะแกะดูได้นะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเราแกะออกมานะ แอนอันนี้ปิดไว้เฉยๆนะคะ ขออนุญาตแกะมาแล้ว ชัดไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีอยู่1 2 3 4 5อย่างที่เราเห็นนะคะตรงนี้มาดู port ตัวขวาสุดนะคะตรงนี้นะคะขวาสุดตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะ เขาจะมีมาให้อยู่4 port นะคะเพื่อนๆดูนะคะไม่รู้ว่าเห็นชัดไหมนะคะ4 port นะคะมาดู port ตัวที่ขวาสุดเลยนะคะ port นี้นะคะ เป็น port input นะคะ Micro USB นะคะตรงนี้นะคะจะรองรับ5โวลต์นะคะ2แอมป์แล้วก็9โวลต์2แอมป์นั่นเองนะคะต่อไปมาดู port ต่อมา port ต่อมานี้นะคะ port ถัดมานี่จะเป็น Type C นะคะก็จะได้ทั้ง Input แล้วก็ Output นะคะคือชาร์จไฟเข้า Power Bank แล้วก็จ่ายไฟให้โทรศัพท์ของเราได้ ปริมาตร 18 วัตต์นะคะ 18 วัตต์ก็คือ 5 โวลต์ 3 แอมป์ 9 โวลต์ 2 แอมป์ 12 โวลต์ 1.5 แอมป์ก็คือไม่เกิน 18 วัตต์นั่นเองค่ะต่อไปมาดูพอร์ตถัดมา ต่อไปนะคะเรามาดูพอร์ตสีส้มตัวนี้นะคะ พอร์ตสีส้มตัวนี้นะคะเป็นพอร์ตจ่ายไฟ USB นะคะ พอร์ตจ่ายไฟเร็วนะคะ รองรับเทคโนโลยี QC นะคะ 3.0 ก็คือจ่ายไฟให้โทรศัพท์ได้ใน 5 โวลต์ 3 แอมป์ 9 โวลต์ 2 แอมป์ 12 โวลต์ 1.5 แอมป์ค่ะ ต่อไปเราไปดูพอร์ตสุดท้ายก็คือพอร์ตตัวนี้นะคะ พอร์ตตัวนี้ค่ะ พอร์ตซ้ายสุดนะคะ พอร์ต USB สำหรับโทรศัพท์รุ่นที่ไม่รองรับ QC หรือ PD นะคะ ก็คือสามารถที่จะชาร์จพอร์ตนี้ได้นะคะ ทั้ง Output นะคะ คือ Output ของมันจะอยู่ที่ 5 โวลต์ 2.4 แอมป์ ก็ถือว่าชาร์จไฟได้เร็วอยู่นะคะต่อไปนะคะ เลื่อนมาดูตรงนี้นะคะ มี ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับไฟ LED 5 เม็ดนะคะ คือถ้าไฟติดทั้ง 5 เม็ดก็แสดงว่า มาตรฐานไฟอยู่ที่ 100% นะคะ ถ้าลดลงมาทีละเม็ดก็ ลดลงมาทีละ 20% นะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเขียนเหมือนกับเป็นตรานะคะ CE นะคะ CE F C ตรงนี้ก็คือหมายความว่าสินค้าตัวนี้ได้ผ่านการตรวจสอบตามมาตรฐานอุตสาหกรรมแล้วนะคะ body รวมๆนะคะ ก็สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ ก็หาซื้อมาใช้ได้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ หากถูกใจก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ช่อง Nuch Story ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ